เพราะเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่สามารถโกยรายได้ได้อีกยาว นั่นแสดงว่าเขาดูถูกลูกค้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทย Facebook อาจจะมีชะตากรรมไม่ต่างกับ Kodak และ Nokia จากสถานการณ์ที่หุ้นของ Facebook ตกอย่างรุนแรง มูลค่ารวบ เจ็ดล้านห้าแสนล้านบาท ประมาณ สอง เท่ากว่าของงบประมาณประเทศไทย หลายสำนักข่าวก็วิเคราะห์ไปว่า เกิดจากบัญชีผู้ใช้ Facebook ลดลงมากกว่าล้านบัญชี การหายไปเพียงหนึ่งล้านไม่ได้มีผลกระทบกับธุรกิจเขาเลย แต่ประเด็นที่สำคัญคือตั้งแต่มี Facebook เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ ก็เพิ่งมีปรากฏการณ์ครั้งแรกที่ผู้ใช้ Facebook ลดลง จึงเป็นสัญญาณที่น่าห่วง ส่วนอีกประการหนึ่งก็คือ Facebook เองขาดทุนใน Metaverse และก็ยังเจอโทรศัพท์ iPhone ของค่าย Apple ที่มีแอปพลิเคชัน Ask App Not to Track ซึ่งทำให้ Facebook ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่ใช้โทรศัพท์ iPhone ได้ง่ายๆ ซึ่งลูกค้ากลุ่มที่ใช้ iPhone หรือระบบ iOS เป็นกลุ่มใหญ่ที่มีกำลังการจ่ายสูงด้วย แล้วก็ยังสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดให้แอปพลิเคชันยักษ์ใหญ่จากจีนนั่นคือ TikTok ด้วย แต่ดูแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ได้เหมือนกันเลย วัตถุประสงค์ก็ต่างกันออกไป กลุ่มลูกค้าก็ต่างกันออกไป ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบมากนักกับ Facebook แต่ที่มีผลกระทบกับ Facebook อย่างมากก็คือ Facebook ได้เสียส่วนแบ่งการตลาดค่าโฆษณาให้กับ Google เป็นจำนวนหลายล้านล้านบาท พอมีผลกระทบจากเรื่องนี้ กลายเป็นว่า Facebook ก็เร่งหารายได้เพิ่มขึ้นมา โดยการเพิ่มค่าโฆษณา หรือวิธีอะไรต่างๆนานาที่จะทำให้ผู้ที่ทำมาหากินบนแพลตฟอร์มของ Facebook ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น สถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจาก Facebook ตัวผมเองไม่ได้มองว่าเกิดจากปัจจัยภายนอกเลยครับ แท้ที่จริงแล้วเกิดจากปัจจัยภายในของ Facebook ล้วนๆ นั่นก็เพราะว่าวิธีคิดของ Facebook ไม่ได้ยึดถือในการทำธุรกิจแบบ Win-Win หรือ Win All คือทุกฝ่ายสมประโยชน์ร่วมกัน แต่ Facebook ใช้วิธี Win Loss คือมีฝ่ายหนึ่งได้ฝ่ายหนึ่งเสีย ซึ่งแน่นอนครับ ฝ่าย Facebook ต้องได้ เราจะสังเกตได้เลยครับ หลายปีที่ผ่านมา Facebook เพิ่มเงื่อนไขมากมาย โดยเฉพาะเรื่องค่าโฆษณา แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ Facebook ทำก็คือ เรื่องของการปิดกั้นการมองเห็นของข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆ นานา ยิ่งเป็นข่าวสารที่เป็นจริง แต่ส่งผลกระทบกับตัว Facebook หรือส่งผลกระทบกับประเทศของเขา รวมถึงส่งผลกระทบกับวัคซีน Facebook ไม่ใช่แค่ปิดการมองเห็นนะครับ บางครั้งบล็อกเลยครับ ถ้าดูเผินๆ มันก็เป็นเรื่องที่ควรทำใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับ อะไรก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในพื้นฐานความพอดี อะไรก็ตามที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานความยุติธรรม ในอนาคตนะครับ สิ่งนั้นจะค่อยๆเสื่อมลงไป แต่เนื่องจากว่า Facebook มุ่งเน้นเรื่องการหารายได้และประโยชน์เข้าประเทศตนเองเป็นสำคัญ จึงทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านจากหลายประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของความเป็นส่วนตัว ต่อให้ Facebook จ้างพนักงานที่มี ไอ คิว เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มาทำงานทุกคน คิดค้นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆได้มากมาย ยังไง Facebook ก็ต้องเสื่อมความนิยม เพราะไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรม สิ่งที่ Facebook จะทำได้ Facebook ต้องรีบปรับตัว สร้างสมดุลทั้งฝ่าย Facebook เอง ทั้งฝ่ายผู้ใช้ ทั้งฝ่ายผู้ที่ทำมาหากินบน Facebook ให้ทุกฝ่ายสมประโยชน์ร่วมกัน ไม่เช่นนั้น Facebook ก็จะไม่ต่างกับ Kodak และ Nokia บางท่านอาจจะแย้งว่า Kodak และ Nokia มีความต่างไปจาก Facebook แต่ลองดูดีๆนะครับ การที่ Kodak ไม่ยอมปรับตัวเพราะอะไรครับ เพราะเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่สามารถโกยรายได้ได้อีกยาว นั่นแสดงว่าเขาดูถูกลูกค้า หรือ Nokia เองบอกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร แต่เขาเพียงปรับตัวไม่ทัน การที่ปรับตัวไม่ทัน นั่นแสดงว่าเขามีพื้นฐานคือไม่อยากจะปรับตัว เพราะว่ายังไงก็ขายได้อยู่แล้ว ทำไมจะต้องเพิ่มต้นทุน ทั้ง Kodak และ Nokia ก็อยู่บนพื้นฐาน win loss หรือชนะแพ้ ตัวเองได้คนอื่นเสีย สถานการณ์นี้ไม่ต่างอะไรกับ Facebook ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเลย มีอย่างเดียวนะครับ ที่ Facebook จะฟื้นกลับมาได้ Facebook จะต้องเปลี่ยนวิธีคิด เพราะยิ่ง Facebook ทำแบบเดิม ยิ่งทำให้คู่แข่งเร่งรีบพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อรองรับผู้ใช้ที่จะไหลออกจากบัญชี Facebook นอกจากช่องทางในการติดตามข้อมูลยุคใหม่การตลาดของไทย ผ่าน YouTube แล้ว ยังสามารถติดตามได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ และเพื่อไม่ให้ท่านพลาดข้อมูลที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ท่านสามารถกดติดตามกด Subscribe ได้ที่ตรงนี้นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆ ระบบจะแจ้งเตือนให้ท่านทราบทุกๆ ครั้ง สำหรับวันนี้ผมสรายุทธพุทธรักษา ยุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing สวัสดีครับ